อีเรียม ทำอะไรของเองเนี่ย
ก็แม่บอกให้ฉันอาบน้ำอาบท่าไงจ๊ะ
แล้วทำไมมาอาบตรงนี้หลังบ้านริมคลองมีทำไมไม่ไปอาบวะ
ก็วันนี้ฉันนึกอยากอาบตรงนี้ไม่ได้หรือไง
ไม่ได้โว้ย ไป
โอ้ย แม่จะดุอะไรฉันนักหนาเนี่ย
ก็ข้าให้เตรียมตัวนะผู้ใหญ่อ่ำแล้วทำไมมาทำแบบนี้
เรื่องเตรียมตัวรับผู้ใหญ่เนี่ยฉันเตรียมการแสดงเอาไว้หนึ่งชุดใหญ่แล้วจ้ะ
เอ้ย
ไป
มาเหมือนนัดกันไว้
แม่งมาเต็มวงเลย
กระโถนไหมจ๊ะ
กลืนไปแล้วจ้ะ
ไว้ ไหว้โคหน่อย
จริงจังจ้ะ
คนพวกนี้ใครนะพ่อ
ไอ้หนวดงงๆเนี่ยมันชื่อไอ้สอนมันเคยเป็นทหารเก่าส่วนไอ้นู่นน่ะมันชื่อไอ้โตมันเคยเป็นโจรไอ้ที่ใส่แว่นเนี่ยมันชื่อหมอมันชอบหาสมุนไพรในป่าไปขาย
อาชีพแบบนี้ไม่น่าคบกันได้เลยนะจ๊ะ
ก็ไอ้ที่มันคบกันได้มันก็เลอะเทอะพอๆกันเลยแหละตอนนี้อาศัยวัดอยู่แล้ว
กราบสวัสดีท่านเกียรติผู้มีแขก
แขกผู้มีเกียรติ
ขอเชิญทุกท่านสดับรับฟังการละเล่นดนตรีไทยสมัยใหม่ที่ท่านจะไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหนมาก่อน วงอื่นๆอาจจะมีแค่ความไพเราะแต่วงของเรามีเสียงหัวเราะเป็นของแถมมโหรีเชิญ
นี่เครื่องมือก็มีทำไมยังใช้ปากทำวะ
อันนี้เขาเรียกว่าฟิวชั่นจ้า
ฟิวชั่นคืออะไร
การผสมผสานระหว่างโอเปร่าอะคาเปล่าและสไปรูลีนา
สาหร่ายหรือเปล่าวะ
ถึงจะเป็นสาหร่ายแต่ก็เป็นสาหร่ายที่ขึ้นอยู่บนรางระนาด
โอ้โห
อ้าวมโหรีรั่ว วงของเราเนี่ยมีชื่อเสียงและก็สืบทอดมาอย่างยาวนานตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ สมัยก่อนวงของเราชื่อว่าคิกาปูได้เดินทางไปแสดงไกลถึงประเทศจีนต่อหน้าจินซีห้องเช่า
ห้องเต้
ก่อนเป็นห้องเต้เคยอยู่ห้องเช่ามาก่อน
นี่กูไม่เคยรู้เลยเนี่ยว่ามันลำบากมาก่อนนะเนี่ย
และต่อไปก็คือเพลงระบำมา คิกาบูได้โลซัมเภาข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไปถึงประเทศอังกฤษ ได้ไปเล่นต่อหน้าพระพักตร์อลิซาเบธพระนางเจ้านั้นทรงชอบมากให้มาหลายปอนด์
เงินเหรอ
ขนมปัง ทุกวันนี้ยังเหลืออยู่เลยจ้ะแบ่งไปกินหน่อยไหมจ๊ะ
เอาไปให้ปลาสวายแดกเลย
เพลงต่อไปกระต่ายเต้น
วิ่งเต้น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 วิ่งเต้นเต้นวิ่งเต้นเต้นเต้นวิ่งเต้นเต้นเต้น
หลังจากนั้นคิกาบูก็นั่งรถไฟไปยังประเทศญี่ปุ่น โชกุนชอบมากถึงกับยกนิ้วให้
อ๋อนิ้วโป้ง
นิ้วกลาง
ไอ้นั่นเขาด่ากันแล้ว
เขาด่าแค่เพลงแรก แต่พอเพลงที่สองท่านก็เมตตาให้มาหลายเยน
เงินอีกแล้ว
น้ำแข็งก้อน ทุกวันนี้ยังเย็นเหงือกอยู่เลยจ้ะ
นั่นไงกูเริ่มเสียฟันละ
และเพลงต่อไปพม่ารำขวาน
เต้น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 
แล้วเราก็ได้เดินทางไปยังกรุงหงสาวดีและเล่นต่อหน้าพระเจ้าแปร
แปร
ท่านมีพี่น้อง5 คนแปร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 
โอ้โหนี่มึงรู้เนี่ยว่าเขามีพี่น้องเยอะขนาดนี้
แล้วเราก็เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลกลับไปยังสแกนดิเนเวีย
เฮ้ยพอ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 โอ้โหประวัติเองเยอะเหลือเกินเนี่ยเมื่อไหร่เขาจะได้ฟังเพลงวะเนี่ย
ฉันเตรียมมา5 เพลงฉันเล่นจบไปแล้วจ้ะ
อ๋อจบหมดแล้ว จบแล้วมัวแต่ฟังตลกเทินเลยเนี่ยกูลืมฟังเพลงเลยอ่ะ
สนุกใช่ไหมล่ะ
อุ้ย
ไอ้ลูกสาวคนเล็กของแม่จันเนี่ยนะก็ดูมันตลกตลกกันนะ
อีเหลียม สงสัยเองคงจะไม่ได้คะแนนแล้วล่ะ
เออนี่แล้วแม่แรมเนี่ยเล่นดนตรีไทยอย่างเขาได้หรือเปล่าล่ะ
เฮ้ยอีเหลียมในเมื่อเองไม่ได้คะแนนแล้วก็ตัดคะแนนพี่สาวเองซะเลย
พี่แรมจ๊ะ เชิญทางนี้หน่อยจ้ะ
เอาซะหน่อยไหมเล่า
มาเถอะจ้า
แม่
มีอะไรเลียม ต่อไปพี่แรมจะร่วมโชว์ด้วยจ้ะ
เร่งเร่งเร่ง
อะไรของเองให้เลียมพี่แรมไม่ต้องกลัวหรอกนะพี่แรมอ่ะเก่งจะตายทำได้ทุกอย่างเพลงนี้ดนตรีไม่ต้องจ้ะ
ปล่อย
และบทเพลงต่อไปก็คือเพลงลาวดวงเดือนให้เกียรติทำดนตรีประกอบโดยพี่แรม พร้อมนะจ๊ะ โอ้ละนอ ดวงเดือนเอ่ยเอ้าพี่แรมดนตรีประกอบล่ะ แบบจึงโป๊ะจึงชึงโป๊ะอย่างเงี้ย เอาใหม่นะ โอ้ละนอ ดวงเดือนเอ่ยพี่มาเว้า รักเจ้าสาวคำดวง โอ้ดึกแล้วเนาะพี่ขอ ลา ลวงอกพี่ เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือนเอ่ย โอ้ละนอ ดวงเดือนเอ่ยพี่มาเว้ารักเจ้าสาวคำดวงโอ้ดึกแล้วเนาะพี่ขอลาลวงอกพี่เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือนเอ่ย
โอ้โหโอ้โหสุดยอด สุดยอดจริงๆไม่น่าเชื่อเลยโอ้โห
ผู้ใหญ่จ๊ะ
ฮะ
แล้วตัดสินใจได้หรือยังว่าจะเลือกใคร
คือฉันน่ะนะรู้ใจลูกชายฉันดี มันชอบผู้หญิงที่เรียบร้อยและก็อ่อนหวาน ไอ้ความจริงมันก็น่าจะเป็นไอ้แรมอะนะ แต่เสียดายนิดเดียวอ่ะมันดันมีกระปุกกระปิด้วยเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยผู้ใหญ่นั่นอีเรียมมันแกล้งนางแรมจ้ะความจริงแรมเขาเรียบร้อย
โอ้อีเรียมมันแกล้งแล้วเนี่ยไม่ได้แล้วเมื่อกี้มันมี เอาเป็นว่าฉันเลือก นางเลียม คือนางเลียมเนี่ยตัดทิ้งมันไปเลยไง เลือกไอ้แรมไปแล้วกัน
ความจริงพ่อเข้มก็มีลูกพี่ลูกน้องอย่างพ่อยศ หน้าที่การงานก็ดีพ่อยศไม่สนใจเอเรียมบ้างเลยหรือจ๊ะ
ฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่ามีธุระ ขอตัวกลับก่อนนะจ๊ะ
เชื่อโอโนหน่อย กู ชอบโอปะ
ฮะ
อมกับพี่เหรอ เน่รู้ไหม อร่อยนะ
ไม่เอา
เอ๊ะ เฮ้ย กูเพสโลบ้าเลยอะชอบเต้ปะ นี่ อยู่บนดอเต้เก่งมากนะ เบอร์หนึ่งเลยเลิกซาได้แล้วเต้หน่อย เต้นิดนึง นี่นี่เต้เต้เต้โบเลยโยโบโยโบโยโบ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 เต้หน่อยเฮ้ยช่วยเต้หน่อยช่วยเต้หน่อยเร็วช่วยเต้ช่วยไปเต้ไปเต้กันเร็วเต้เต้หน่อยอ่ะไปไปไปอ่ะไปไปไปเฮ้ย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 เต้ไม่ชอบเต้หรือว่าเต้ไม่เป็น
เฮ้ย เฮ้ยดีไม่ชอบเว้ยไม่ชอบโดนท้า
ไอ้มาเลยเต้หน่อยโอ้ยมาดิมาเต้เต้เลยเต้เลยมุด ไปอย่ามาเฮ้ยโอ้ยเต้ดิโอ้ยเต้ดีขนาดนี้เป็นเมียพี่เหรอมาดิไป
ฝันอะไรวะเนี่ย
กูว่ามึงฝันแปลกๆนะอีเลียม ว่าแต่มันเป็นใครวะ
กูจะไปรู้เหรอ กูยิ่งเซ็งเรื่องผู้ใหญ่อยู่ด้วยทำไมถึงมีแต่คนชอบพี่แหลมมันมีอะไรดีนักหนาคนถึงได้รักถึงได้หลงมัน ใช่ใช่ไหม
พี่แรมของมึงน่ะเขาก็เปรียบเสมือนกับนางเอก ส่วนมึงน่ะอีเรียมก็เปรียบเสมือนกับตัวอิจฉา
กูมันไม่ได้เรื่องเลยใช่ไหมวะ
เออนะอีเรียม กูน่ะมีเพื่อนตั้งเยอะแยะมากมายทั้งหล่อทั้งนิสัยดีเนี่ยกูกำลังชวนเขามาที่นี่ เขาอาจจะชอบมึงก็ได้นะ
พอเหอะ กูว่ากูหมดหวังกับเรื่องนี้แล้วว่ะ
พี่เลียมถูกควายไล่ขวิด
ว้ายหยุด ตีนกูปล่อยหมดแล้ว หยุดควายรอก่อน ไอ้ควายหยุดโถ่ ทำไมมันไม่ไปวิ่งที่ชลบุรีวะ หยุด หยุด ทำไมมันเร็วขึ้นวะ หยุด พี่แรม รีบโดดหนีไปเร็ว ไปสิ พี่แรมเป็นอะไรหรือเปล่า
อุ้ย พี่โอเค นี่ขอบใจมากเลยนะเลียมถ้าพี่ไม่ได้เธออ่ะพี่แย่แน่ๆเลยอ่ะ ไหน เลียมเป็นอะไรหรือเปล่าให้พี่ดูซิเจ็บตรงไหนหรือเปล่าเป็นแผลตรงไหนหรือเปล่าไหน
นี่ฉันไม่เป็นอะไร พี่นั่นแหละ
ทำไมอ่ะ พี่ดูไม่โอเคเหรอ ทำไมพี่เป็นอะไรตรงไหน
นะแม่ให้ฉันเลี้ยงเจ้าควายหลงฝูงนี่เถอะนะจ๊ะแทนในมังคุดที่มันตายไปแล้วไง
ไม่เอาควายมันมาจากไหนก็ไม่รู้แถมดุจนตะขวิดพี่เองอยู่แล้วนะ
กูรู้นะว่ามึงบังคับควายไงตอนแรกอ่ะ นี่มึงแกล้งให้ควายผิดพี่มึงใช่ไหมฮะอีเลียม
เกลียดจังคนรู้ทัน ไม่ดูไอ้ทุยทุยมันเชื่องแล้ว
นั่นตั้งชื่อให้แล้วด้วย
ฉันสัญญาเลยจ้ะว่าฉันจะดูแลมันเป็นอย่างดีไม่ให้มันไปก่อเรื่องเลยจริงไหมทุยทุย
ก็ได้ เองไม่ต้องเย้เลยเอาขนมที่พี่เองทำไปถวายหลวงปู่ทีไป งั้นไม่ให้เลี้ยงควาย เฮ้ย
ทุกคนโชคดีแล้วที่มาอยู่ตรงนี้ นี่ตะกรุดหยุดกระสุน
โอ้โห
ไอ้โต มึงจะปล่อยอันนี้เลยเหรอ
เฮ้ยของดีก็ต้องแบ่งกันใช้สิวะ
ซื้อเลย
นี่ใจเย็นๆฟังพุทธคุณก่อน
จับมาก่อน
ใส่ไว้ในมือแบบนี้ท่องคาถาแล้วเป่าลงไปตะกรุดจะลอยขึ้นมา
เฮ้ย
แล้วจะพุ่งไปหยุดกระสุนได้ เสกให้ดูเลยดีกว่า
เป็นบุญตา
มาเลยจ้ะ
โอ้ยมา
เฮ้ยของดีๆนั่นเลย จะลอย จะลอยแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวหยุด
อะไรอยู่วะ
มีลอยดีวะ
อ๋อสงสัยตะกรุดหลับอยู่
โอ้ยมั่วโอ้เสียเวลากลับบ้าน
เฮ้ยไม่ให้กูดูคนเดียวด้วย แม่กูซื้อด้วย เฮ้ย
ทุย ทีหลังไม่ต้องเอามานะไม่เห็นได้เหี้ยอะไรเลย
เฮ้ย แต่ตอนนั้นที่กูเสกอะมันลอยขึ้นมาจริงๆนะเว้ย
แล้วทำไมตอนนี้ไม่ลอยอ่ะ
ก็นั่นน่ะดิ
เป็นไงขายไม่ได้สักอย่าง ไปกินข้าวปิ่นโตที่เอามาให้นุ่น
อันนี้ขนมที่พี่แรมทำจ้ะ ส่วนนี่ฉันทำเองจ้ะหลวงปู่
อะไรเนี่ย
ฉันว่านะปั้นเป็นรูปผลไม้อะน่าเบื่อฉันก็เลยลองปั้นเป็นรูปควายดูอะจ้ะ
แน่ใจนะว่าถ้าข้าฉันของเองเข้าไปแล้วเนี่ยจะไม่ตายนะ
โอ้โหหลวงปู่ก็พูดเกินไป ใช่สิฉันทำอะไรก็ไม่ดีไม่เหมือนพี่แรมนี่
ทุกคนนะ ล้วนมีจุดดีจุดด้อยของตัวเองกันทั้งนั้นแหละ สิ่งที่เองมีนะพี่สาวของเองอาจจะไม่มี และวันหนึ่งนะก็อาจจะมีคนที่เขาเห็นค่าของเองเองแหละ
วันหนึ่งนี่มันวันไหนแล้วเมื่อไหร่ละจ๊ะหลวงปู่
ข้าเองก็ไม่รู้อ่ะ
จ้ะ
อ้าวไอ้มิ่งเอาของไปเก็บไป หรือจะเกิดเหตุอาเพศ
ให้มีความสุขนะ
น้าหมอ
เฮีย
คนจ้าไม่ใช่เฮีย
โอ้โหอีเลียมตกใจหมด
น้าหมอ มียาสมุนไพรแปลกๆเยอะใช่ไหม
ทำไม
เองรู้ไหม ว่าเองเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของฉันเลย
ถ้าอย่างนั้น พี่ก็อย่าทิ้งฉันนะจ๊ะ
ฉันไม่มีวันทิ้งเองเด็ดขาด จนกว่าเราจะตายจากกัน
ว่านจิตรันจวนเลยนะอีเลียม
ใช่น้าหมอบอกว่าใครที่ได้กินว่านนี้นะจะหื่นจัดจนบ้าคลั่ง
แล้วมึงเอาให้พี่มึงกินตอนไหนวะ
ผสมลงไปในน้ำขิงที่พี่แรมชอบกินก่อนนอน
นี่มึงจะบอกกูนะว่า
ก็ผู้ใหญ่บอกว่าพี่เข้มชอบผู้หญิงเรียบร้อยเป็นกุลสตรี ถ้าเจอพี่แรมบ้าบอใส่แล้วก็เขาจะต้องรับไม่ได้ พอรับไม่ได้ เขาก็จะเลิกไง
แรม แรม แรม
พี่เข้มเจออย่างนี้รับไม่ได้แน่นอน
แรม แรมแรมเป็นอะไรอ่ะ เรื่องแบบนี้ ฉันชอบ
แล้วไหนพี่บอกว่า พี่ชอบผู้หญิงเรียบร้อยไงจ๊ะ
นั่นพ่อฉันพูดฉันไม่ได้พูดซะหน่อย
ไหนเป็นแบบนี้วะ กูไม่เข้าใจเลยว่ะไอ้ฟักทอง
ลงมานี่เลยอีเลียม นี่เองหาเรื่องแกล้งแรมมาอีกแล้วใช่ไหมอีเลียม อะไรอยู่ในกระเป๋า ส่งมาเดี๋ยวนี้ นี่อะไรอ่ะ
ก็แค่ว่านจิตรันจวนจ้ะ
ทำตัวกะโหลกกะลาข้าพอทนแต่ทำกับพี่สาวเองขนาดนี้ข้าทนไม่ได้ ทำไมวะ อีแรมมันดีกับเองทุกอย่างมีเสื้อผ้าข้าวของก็ยกให้เองตลอด
เสื้อผ้าเหลือใช้กับข้าวของที่ไม่เอาแล้วอะเหรอ แม่เคยถามฉันบ้างไหมว่าฉันอยากได้หรือเปล่า ใช่สิคนอย่างอีเลียมันไม่เคยใช้ของใหม่กับใครเขาหรอกมันใช้ของที่พี่มันยกให้อะดีแล้วประหยัดดี ฉันมันเป็นแค่ถังขยะชัดๆความจริงบ้านนี้ไม่ต้องมีฉันก็ได้นะ มีแค่แม่กับพี่แรมก็พอส่วนฉันก็ตายไปเถอะ
อีเลียมเอ็งอยู่พูดแบบนี้เลยนะ
แล้วแม่จะให้ฉันพูดว่ายังไงอะอยากให้ฉันพูดว่าฉันอยากให้พี่แรมตายไปมากกว่างั้นเหรอ